สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ 31 ประจำเช้าวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โคเวนทรีซิตี้เปิดบ้านเสมอแบล็กพูล 1-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เอาชนะฮัลซิตี้ไป 3-1 ฟูแล่มเปิดบ้านถล่มเอาชนะมิลวอล 3-0 ลูตันทาวน์เฉือนเอาชนะบาร์นสลีย์ 2-1 แล้วก็สโต๊กเปิดบ้านเอาชนะสวอนซีไป 3-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยฟูแล่มนำเป็นจ่าฝูงที่ 61 คะแนน อันดับ 2 แบล็กเบิร์นมี 53 อันดับ 3 บอร์นมัธมี 52 อันดับ 4 ควีนส์ปาร์ค 51 อันดับ 5 ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มี 48 อันดับ 6 ถึงอันดับที่ 8 ครับมีเวสต์บรอม ลูตันทาวน์ มิดเดิลสเบิร์กเก็บไปทีมละ 45 อันดับ 9 ฟอเรสต์มี 43 อันดับ 10 แล้วก็ 11 เป็นสโต๊กกับเชฟยูมีทีมละ 42 อันดับ 12 ถึงอันดับที่ 14 ครับมีโคเวนทรี เพรสตัน แบล็กพูลเก็บไปทีมละ 41 อันดับ 15 มิลวอลมี 37 อันดับ 16 สวอนซี 35 อันดับ 17 บริสตอลซิตี้ 34 อันดับ 18 เบอร์มิงแฮมมี 33 อันดับ 19 ฮาวมีอยู่ 32 อันดับ 20 คาร์ดิฟ 29 อันดับที่ 21 เรดดิ้งครับเก็บไป 22 ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ยอันดับ 22 ปีเตอร์โบโลมี 20 อันดับ 23 ดาร์บี้เคาน์ตี้ 18 แล้วก็อันดับสุดท้ายบาร์สลีย์เก็บไป 14 ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นอเล็กซานดรามิโตวิชที่ซัดไป 30 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะมีทางบอร์นมัธเปิดบ้านเจอเบอร์มิงแฮมแบล็กเบิร์นพบฟอเรสต์บริสตอลซิตี้เจอกับเรดดิ้งคาร์ดิฟเปิดบ้านเจอปีเตอร์โบโลเพรสตันพบฮัดเดอร์ฟิลด์ควีนส์ปาร์คเจอมิดเดิลสเบิร์แล้วก็เชฟยูจะเจอกับเวสต์บรอม